อยู่บ้านเลี้ยงลูก ป้อนข้าวลูก อ้ำ ให้ป้อนข้าวลูก อ้ำ กินคำใหญ่ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย เขาบอกอร่อย กินข้าวคำใหญ่มาก แล้วก็ดูการ์ตูนไปด้วย สบายสุดๆ กินข้าวไปด้วย ดูทีวีไปด้วย สุดๆ ลูกบ้านนี้สุดๆ ลูกบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างครับ เอาคืนยัง อ้ำอีก เอ๊ะ อยากพูดออกกล้อง อ้ำ อ้ำ เอาอีก เอาอีก เอาใหม่ เอาใหม่ มา เห็นน้องดีด้วย เห็นไหม อ้ำ โอ้ อ้าปากดีสิลูก อ้าปากดีสิ เออ นั่นแหละ เออ เก่งมาก เก่งมาก จะหมดชามแล้ว จะหมดชามแล้ว ใช่ จะหมดแล้ว จะหมดแล้วเนี่ย หนูกินเก่งไง จะหมดแล้ว อ่ะ ไปอีก อ้ำเสร็จก็ดูทีวี อ้ำเสร็จก็ดูทีวี ลูกบ้านนี้สบายสุดๆ ลูกบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างครับผม เม้นเข้ามา เม้นเข้ามาบอกด้วยนะครับ แล้วท่านมีวิธีการจัดการกับตัวเล็กของท่านยังไงนะครับผม อ้ำ เอาอาหารมาเร็ว เอาอาหารมา อาหารมา อาหารมา อ้ำเร็ว อ้ำ มาทางนี้สิ มาทางนี้ มาทางนี้ มองไม่เห็นน้องลีแล้วเนี่ย มาเร็ว เออ นั่นแหละ ขยับมาอีก มองไม่เห็น กล้องไม่เห็นอ่ะ กล้องไม่เห็น เห็นไหม ในกล้องไม่เห็นน้องลีเนี่ย หันมา ขยับมาใกล้ๆ สิ มานี่สิ อ้ำดีๆ อ้ำดีๆ อ้ำ อ้าปาก อ้าปาก อ้ำ มันจะโดนเนี่ย มันจะโดนนี่ เห็นไหม อ้าปาก อ้ำ อ้ำ เออ นั่นแหละ ใส่ปากดีๆ จะจัดการยังไงดีอะ จะจัดการยังไงดี ผมเห็นในคลิปนะ เขาป้อนข้าวลูกก็จะเอานั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้แล้วก็มีสายรัด สายเบลต์รัดไว้ไม่ให้ขยับ แล้วก็ป้อนอย่างเดียว แต่นี่ไม่ได้ครับ แต่นี่ไม่ได้ <laughs> เม้นเข้ามาบอกเลยนะครับ มีวิธีการจัดการกับตัวเล็กของท่านยังไงนะครับผม แต่ของผมนี่เลย อย่างนี้เลย น้องลี บ๊ายบายก่อนเลย น้องลีครับ ดี ไหนลูก เอามา อ้ำอีกนะ คำสุดท้ายแล้วเร็ว ข้าวหมดแล้ว ข้าวหมดแล้ว เร็ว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  จะให้ไดโนเสาร์กินซะแล้วนี่ ไดโนเสาร์ ให้ไดโนเสาร์กินนะ นะ เฮ้ย ก็ลุกมาสิ ลุกมา ลุกมา อ้ำ อ้า อ้ากว้างๆ เออ โอ้ เก่งมากเลย เก่งมาก เก่งมาก กลัวไดโนเสาร์แย่งกินเหรอ นะครับ กินไปดูไปอะ ออตบอท เออ เหมียว เอาเร็วๆ เหมียวมาอ้ำข้าวน้องลีเร็ว เหมียว เอาเร็ว อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง พอแล้ว อิ่มแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย